อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีหัว โอเคสวัสดีค่ะทุกคนเฮ้ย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 ฮ่าทำไมชิคกี้พายถึงให้ผมสวยมาดูคลิปผีอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมีใครอยู่ด้วยสักคนเลย โรงพยาบาลมักจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เราไม่ต้องการจะเจอแต่เราจะเจอนะทุกคน นั่นก็คือ รถเข็นขยับเอง เฮ้ยแต่เขาดูแบบไม่กลัวเลยนะค่อยๆขยับกล้องแพนกลับมาอย่างเงี้ยเป็นผมสวยนะผมสวยอะวิ่งหนีโอ๊ะอะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้หมามันวิ่งตามอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วจู่ๆอะเฮ้ย เนี่ยทุกคนเห็นไหมหมาวิ่งตามเหมือนตัวปีศาจตัวอะไรสักอย่างเนี่ยเขาตีลังกาด้วยนะแล้วจู่ๆเขาก็หายไป เฮ้ยเป็นไปได้เหรอคน วิ่งอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็หายไปอ่ะหรือเขาจะมีวิชาแฮร์รี่พอตเตอร์ ปิ้ง แต่ผมสวยอ้าว เฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบ เฮ้ย จู่ๆก็มีมือปีศาจโผล่ขึ้นมาแต่มันเหมือนเป็นอุโมงค์ ล้างเป็นท่อระบายน้ำเป็นอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในท่อทุกคนแล้วจู่ๆก็มีคนโผล่มาแต่เหมือนเขาดักรออยู่แล้วเลยนะ มันอาจจะเฟกหรือเปล่ามันเหมือนแค่เป็นมือคนที่ไม่ใช่ปีศาจ หรือมันเป็นปีศาจ ผมสวยว่าเป็นคนนั่นแหละเฮ้ยถ่ายรูปโอ้สวีทเวอร์ อ้าว เฮ้ย มันมี ผู้หญิง แอบมองโผล่ออกมาจากหลังประตูอะมาโผล่มา แล้วก็หายเข้าไป เฮ้ยแล้วตาเรืองแสงเนี่ยนะไม่มีปากแต่มีตาอย่างเดียวทุกคนเลยโอ้ยผมสวยอยู่คนเดียวนะเนี่ย นี่มันตัวอะไรเนี่ยอยู่บนดาดฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันเฮ้ย มันหายไปเองอะ ไอตัวอะไรอะ เฮ้ย ไปดิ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 มันเหมือน เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ โผล่ออกมาจากข้างผู้ชายคนนี้แล้วจู่ๆมันก็หายไปอะ แล้วผู้ชายคนนี้วิ่งเป็นผมสวยผมสวยก็ไม่อยู่เหมือนกันทุกคนใครจะอยู่ไหวอะจู่ๆมีตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาจากพื้นอะเฮ้ย เด็ก เขาบอกว่าเด็กอะมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราอะมองไม่เห็นนะทุกคนดูดิ แต่เขาเหมือน เฮ้ย เฮ้ยไม่จริงนะ จู่ๆก็มีคนวิ่งผ่าน แต่ว่าเหมือนเด็กกับพ่อเขาแบบไม่เห็นนะทุกคนเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแกเลยตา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 ยแล้วมันเป็นผู้หญิงชุดขาวอะมันก็วิ่งวิ่ง มันแต่ว่านี่มันเวลามันก็ดูดึกมากแล้วนะบางทีมันก็จะมีสิ่ง อะไรอะ อันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ทุกคนเขาบอกว่า เขาเคยบอกว่ากล้องวงจรปิดบางทีมันอาจจะเป็นแมลงผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเหมือนแสงเหมือนจับเป็นอะไรได้สักอย่างอันนี้อาจจะเป็นแมงมุมแมงสาบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะไม่ใช่ผีจริงๆก็ได้เคยมีคนวิเคราะห์ไว้นะ ผมสวยว่าอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอก ลองดูอีกทีสิ เป็นไปได้ อาจจะเป็นแค่ฝุ่นหรืออะไรก็ได้ ผมสวยว่าอันนี้ไม่น่าจะจริงหรอก นี่คือตึกร้างอันไกลโพ้น ที่ไม่มี โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย มาจู่มันก็แบบ มีคนโผล่มาจากหลังตึกอะเห็นไหมในวงกลมสีแดงทุกคนเห็นไหม เฮ้ยแล้วก็ไม่มีหน้ามีแต่ตาทุกคน เฮ้ยแต่ตึกร้างมันก็แบบเขามีตำนานว่าเฮ้ย อันนี้อาจจะเป็นแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นได้เองแต่มันเป็นตึกร้างที่ไม่มีคนอยู่มาน่าจะสัก20 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย ดูดิ เฮ้ยแล้วลมก็ปลิวเอง แล้วไม่ทุกคนสังเกตไหมว่าหน้ากล้องเหมือนมีอะไร ผ่านเป็นแบบเป็นเหมือนเงาโปร่งๆเมื่อกี้ ไปลองสังเกตดูอีกทีนะ ผมสวยว่า อันนี้อะไรอะเก้าอี้ขยับเองอันนี้ แต่พวกสิ่งของมันเป็นไปได้ว่ามันจะ มี โอ้ โอ้โอ้ นี่สนามเด็กเล่น ตึก เฮ้ยอันนี้คือเป็น โรงเรียนเก่าแน่เลยอ่ะมีเก้าอี้นักเรียนแล้วก็มีสนามเด็กเล่นเฮ้ยเป็นเหมือนแบบโรงเรียนร้างที่ไม่ใช้งานแล้วอย่างเงี้ย แต่โรงเรียนมันก็มีตำนานนะโรงเรียนผมสวยก็มีโรงเรียนทุกคนมีอะเปล่า เฮ้ย อันนี้ อะไรอะ ในวงกลมสีแดง ทุกคนเห็นอะไรปะ อะไรอะ แสงสีอ๋อ จู่ๆไฟก็ไหม้ มันอาจจะเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตหรือเปล่า ทุกคน โอ้ God ทุกคนทุกคนทุกคน จู่ๆก็มีคนแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเดินลงบันไดแล้วจู่ๆมีคนพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ยทำไงอะ โอ้ยคลิปแรกก็เอาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยระวังชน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 เฮ้ย เมื่อกี้มันไม่มีเมื่อกี้ตอนขับรถมามันไม่มีนี่แล้วจู่ๆก็มีโผล่ออกมาเหรอ ผมสวยว่า ผู้หญิงคนนี้อ่ะเขาจะต้องเคยถูกอาจจะเคยถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตที่ตรงที่เมื่อกี้แน่เลยอ่ะเฮ้ย ไม่มีหัว เขาบอกกันว่าคนที่ ถูกถ่ายรูปแล้วไม่มีหัวแสดงว่าจะถึงคราวแบบเขาเคาะ ใช่ แล้วก็อันเนี้ยแล้วมันตัดต่อแต่ไม่น่าจะตัดต่อนะอะไร ผมสวยว่าผู้ชายคนนี้ต้องแย่แล้วแน่ๆเลย เล่นกีตาร์ ในหอพัก แล้ว มีอะไรเกิดขึ้น อะไรอะ ฮะเป็นคนแอบมองแต่มันเห็นแค่ผมมันดุยแต่เขาวิ่งตามนะวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม ว่าแบบมันใครมาแอบมองเขาเล่นดนตรีอะไรเงี้ย แล้วก็หายไปเลยอ่ะ อันนี้อะไรกิ้งออกมา เฮ้ย มันมีมือโผล่มาจากใต้โต๊ะถังขยะทุกคนเห็นไหม เฮ้ยมันอาจจะอันนี้ กล้องวงจรปิดแล้วมันจะมี อะไร เกิดขึ้น สุดไป เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเฮ้ยมีแต่หัวไม่มีตัว มีแต่ ผีหัวขาดแน่ๆเลยเฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังผมสวย มีคนอยู่เปล่า อันนี้เฮ้ย ขนลุกไปหมดแล้วทุกคนทุกคนเห็นแล้วขนตั้งขนพองหมดแล้วเนี่ย กล้องวงจรปิด ไม่ใช่กล้องจากโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายอยู่ตอนกลางคืนเวลา 3:00 น.แล้วก็มีวิญญาณโผล่ออกมาเฮ้ย เหมือนคนเลยอ่ะ เป็นผีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันเห็นไม่ชัดนะ แต่มันเป็นร่างโป่งๆอ่ะทุกคน แล้วก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นผีใช่ไหม เมื่อกี้มันมีอะไรวิ่งผ่านหลังผมสวยไปเลยอ่ะโอ๊ยอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนไปก่อนนะ 3:59 น.จะ 4:00 แล้วบ๊ายบาย